สวัสดีค่ะ สวยไหม บางคนก็อาจจะบอกว่าสวย บางคนก็อาจจะบอกว่าน่ากลัว ไฟคืนนี้เป็นสีธรรมดาค่ะ Empire State โห เมื่อคืนนี้สีเขียวน่ากินมากค่ะ สีเขียวเหมือนน้ำหวาน สีหวานน่ากิน วันหลังถ้ามีเขียวที่บอกว่าน่ากลัวค่ะ จะเอาให้ดู นี่ ดู ดูรู้เลยว่าเป็นดาวพระศุกร์ ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย มันจะ มันจะมีดวงวับวับอยู่ เมื่อคืนนี้ก็อยู่ตรงนั้น เอ๊ะ เอ๊ะ หรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ <laughs> เฮลิคอปเตอร์หรือดาวพระศุกร์ก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นดาวพระศุกร์เลยอ่ะ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เฮลิคอปเตอร์จริงๆ แล้วดาวพระศุกร์หายไปไหน มีอยู่วันหนึ่ง มืดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังจูงหมาเดินอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงนกร้อง เจี๊ยวจ้าวเลยนะ อยู่ที่ยอดตึก Empire State ยอดนี้แหละ ตึก Empire State เนี่ย ที่ไหนได้ค่ะ นกเป็นฝูงเลย บินไปก็คงไปอาศัยอยู่บนยอดตึกมั้ง โอ้โห เรือลำนั้น โอ้โห เรือลำนั้นทำไม แล่นฉิวอย่างนั้นเนี่ย โอ้ <laughs> แล่นเร็วผิดปกติ เรือลำนั้น ฝูงนกบิน ฝูงใหญ่เลย อาจจะเป็นนกนางนวลหรือเปล่า ช่วงหลังเนี่ย นกนางนวลไม่ค่อยมาตรงนี้นะ โอ้ย ถ้าหากยืนอยู่ตรงนี้แล้วมีฝูงห่านบินน่ะ ประมาณสักประมาณเดือนหน้าเนี่ยค่ะ ถ้าได้ยินเสียงห่านฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่บนฟ้านะแหงนไปเลย จะเป็นห่านบินอพยพหนีหนาวลงไปทางใต้ บินเป็นรูปตัววี จ่าฝูงจะอยู่ตรงแหลมๆนะคะ เป็นรูปตัววีเลย เขาบอกว่าบางฝูงเนี่ยบินแบบ non stop คือไม่หยุดเลย แล้วเขาบินได้สูงแล้วบินได้ไกลด้วยนะคะ เขาอพยพ ตอนที่อยู่ต่างเมืองเนี่ย ทำสวนอยู่เพราะว่ามีบริเวณได้ทำสวนด้วย มีความสุขมาก โอ้ย ได้ปลูกนั่นปลูกนี่มีความสุข พอได้ยินห่านห่านแหงนขึ้นไป อุ้ย เป็นฝูงใหญ่ รู้สึกดาวพระศุกร์ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เนี่ยเนี่ย อยู่ที่เดิม เดี๋ยวจะซูมให้ดู เอาเอาเอา เอา ซูมไม่เห็นซะแล้ว เนี่ยค่ะ อยู่ประมาณนี้แหละ เพราะอยู่กับที่ค่ะ ไม่ไปไหนเลยอะ เอ๊ะ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์ค่ะ เฮลิคอปเตอร์ เพราะว่าตอนที่พูดเนี่ยไม่ได้มองก็นึกว่าเขาอยู่กับที่ อุ้ยแมวตัวเนี้ย Empire State ยังไม่เปลี่ยนเป็นสีอื่น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ วัวคงเวียนหัวน่าดู ทำไม เอ้า จากภาพ เอ๊ะ ภาพมันเป็น เป็นภาพยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ